ได้หน่อไม้มาสองหน่อพี่น้องหน่อไม้สังขะ <coughs> โอ้ยหน่อไม้สังคำสองหน่อบักใหญ่ขาวๆอวบๆพี่น้องสิแกงอีกก่อนพี่น้องเอ้ยสิแกงอีกก่อนสองหน่อบักเยอะทำการปอกเลยพี่น้องเอามาเลยก็ได้หน่อไม้ขาวสิแกงแซ่บเด้อพี่น้องทำการปอกแล้วก็จักก็ไปต้มผักขะแยงปรุงใหม่ไปตลาดมันเห็นเขาเจ้าขายผักขะแยงพี่น้องเอ้ยสิแกงใส่ผักขะแยงหอมๆพี่น้องสองหน่อปอกได้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยสิไปล้างจักก่อนบัดนี้กอไผ่พี่น้องเอ้ยกอไผ่อยู่ในหัวในสวนแหละพี่น้องเอ้ยหน่อเดียวได้พี่น้องได้นี่ได้หน่อเดียวได้นี่บักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่ยังหน่อน้อยจักต่อไปอีกพี่น้องสิไปต้มพี่น้องแล้วพี่น้องแล้วก็มาต้มกันเลยบัดนี้หน่อไม้สองหน่อไปพี่น้องเอ้ยต้มใส่หม้อค้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยสองยุบบักใหญ่เลยต้มจืดและสิแกงพี่น้องเอ้ยหน่อไม้สังคำพี่น้องเอ้ยมาแกงพี่น้องเอ้ยมาแกงมันต้มจืดแล้วพี่น้องแกงใส่อันมักอึมีเห็ดเข็มพี่น้องผักขะแยงใส่ไข่มดแดงพร้อมพี่น้องน้ำข้าวเบื่อน้ำยานางพี่น้องเอาหม้อข้างไฟเลยมาแกงหน่อไม้กินพี่น้องเอ้ยมานี่ต้มจืดเรียบร้อยแล้วก็มาแกงบัดโอ้ยเอาหน่อไม้ลงใส่พี่น้องต้มก็บ่ได้หึงปานใดดอกพี่น้องเอ้ยจืดไว้อยู่มาแกงกันเด้อบัดนี้มาแกงกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยน้ำยังน้อยเอาน้ำยานางสิอีกเบ็ดแกงเอ่ยต่วยอยู่พี่น้องเอ้ยตามด้วยน้ำยานางพี่น้องว้าวน้ำยานางน้ำข้าวเบื่อสไตล์ Mae ath อีเด้อพี่น้องเอ้ย ตามด้วยเกลือพี่น้อง ตามด้วยไข่มดแดงพี่น้อง ใส่บวงหนึ่งพอไข่มดแดงพี่น้องเลย ก็ปล่อยให้มันฝดจะเอาเห็ดลงพี่น้อง เติมด้วยน้ำปลาแดกพี่น้อง ขาดบ่ได้แกงน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย ไฟก็ได้ไฟไฟ เติมด้วยหมักอึเห็ดเข็มพี่น้อง เอ้ยเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ยเต็มหม้อเลย อวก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  กดอวกไปเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ข่อยคือมันสิเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เดี๋ยวมักอึซึกมักอึสุกบ่อึสุกมักอึสุก มักอึพี่น้องแม่อาจเอิ้นมักอึ ฟักทองจ้า ฟักทองสุกแล้วจึงเอาอันนาผักขะแยงลงใส่พี่น้อง ว้าว เติมกะปิ เติมกะปิลงไปนิดหนึ่งพี่น้อง มันหอมกะปิพี่น้องเอ้ย กดได้การพี่น้อง สุดท้าย น้ำตาลพี่น้อง น้ำตาลลงใส่ แม่ใหญ่สู้รสตามลงไปพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องเอ้ย ตามลงด้วยผักขะแยงพี่น้อง โอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงป่งใหม่พี่น้องแกงหน่อไม้ยามนี่โอ้ยสุดยอดแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่พี่น้องซีมมึงก่อนเด้อพี่น้องเด้อซีมมึงก่อน ว้าว ได้เรื่องเอาการเลยพี่น้องเด้อแล้วแล้วเรียบร้อยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ แกงหน่อไม้พี่น้อง ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจที่เข้าชมเด้อขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบาย